สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนไอ้ไส้เจ้านายน้องนุ่งกับผม มื้อนี้กันสิพามากิน ไก่อบโอ่งนะครับ
อืม
มากินไก่อบโอ่งกับคนหากินหมานครับมื้อนี้ นะครับอ่ามาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับบรรยากาศทงไฮทงหน้าคือเก่านะครับผม มื้อนี้กะว่ามีหลายความนะครับเนาะลุยเลย
อ่าเอาเลยเอาเลยไป
ลุยเลยพอ
โอ้บ่ได้กินไก่อบโอ่งโดนเลยพี่น้อง
วันนี้บ่ได้กินโดนแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้ กินอาหารปลาหลายกะ เปลี่ยนบรรยากาศลองเบิ่ง อ่ะเสียบๆน้ำกันเด้อครับ
ไก่อบโอ่ง
อืม อืม
ว้า
เปื่อยดีอยู่ครับ
ว้า โอ้ สุกเลยขังเด้อ ครับคุณนะ อืม
เฮ็ดกินเองเนาะครับพี่น้อง
อืม บ่สิออกแนวน่ะ นี่นี่อึบ
เบาเด้อพอเด้อ
อึบนี่
อืม
เอาขาหลุดว่ะ เนื้อคือบหลุดหลุดตะขา อืม
อยู่แต่กระดูกกัน
มัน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 สุกกับหมด เนื้อบ่ออก ออกกระดูก อืมเหลือก็ออกเดี๋ยวมันก็ออก เดี๋ยวก็ออกเอง โอ้ยหลุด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 กระดูกว่ะ ออกกระดูกว่ะ โอ้ อืมยากอยู่ อืม
เจียวเจียวพริกดิบเนาะเนาะ
นั่น
เจียวพริกดิบนะครับ
โอ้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 หยุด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 อย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นอย่าดิ้น
อืม
โอเคไปเนาะมาแก่ไปไหน พี่ไงวะท่าน กินดีเบิด
อบโอ่งมันสิหอมๆจักหน่อยนะครับ บ่คือเฮาย่างเอา คันย่างมันสิบ่ค่อยหอมปานใด อันนี้มันสิอยู่ในโอ่งมันก็สิอบๆจักหน่อยมันก็สิสุกดีนะครับเนาะ
ย่างมันแห้งเอาอบมันมันนุ่ม อืม
อืม ผมดีอยู่
อืม โอ้ พี่น้องเอ้ย ไก่อบโอ่งนี่ แต่บ่แม่นเฮาไปตลาดเฮาเฮ็ดเอาเองพี่น้องโอ้ อืม
โอ้
โอ้
ฮ้อน <laughs> โอ้ไม่ไหม้เลยฮ้อนฮ้อน
อย่างมันโดดออกเนาะ
หือ
อย่างมันโดดออกจากถาด โอ้ แม่ โอ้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 ย พลาดบ่ อืม
ขาไปขามันก็
อืมเดี๋ยวแต่ กินไปสมองเนาะ
อืม อืม
อืม
โอ้ฮ้อนฮ้อน
แก้วมันนี่ใครเนี่ยบ่เผ็ด
เขาก็ฮ้อน
โอ้ก็ฮ้อนเนาะหนึ่งหมดแล้วเนาะ โอ้ย บ่ฮ้อนใจว่าได้แล้วใส่บ่หันเนาะ ตายฮ้อนแล้ว
อืมเขาก็ฮ้อนใกล้ฮ้อนไป มากมากครับ แซ่บๆรับกันนะครับ
โอ้ยแขว แขวดีใช่ปะ
อืม
โอ้มากนะอึบอึบอึบ อึบนั่น มันทั้งอย่างสุนแห้ง
อืม
โอ้ย
อืม อืม
อืม อืม มันจะพอเห็นเนาะหัวโป้งเลย
อืมอืม
มันก็ดีของอบปิดหลายพุ่นเนาะ มันเฮาเห็นเฮาได้เห็นเนาะ อบปิดโอ้บ่ได้เบิ่งทุกบ่ทุกบ่ฮู้
เอาพี่กันหน่อย ทางช่อง ให้พี่น้องเบิ่งกันว่ามันสุกบ่ ก็สุกกันแล้วเนาะ อืม
อื้อหือ
โอ้เปื่อยอยู่ด้วยครับ เปื่อยบักคักเลย
นี่หมองมันบ่ใหม่อ่ะ สุกบ่ใหม่อ่ะ
อืม
อืมบ่กินโดนอ่ะ โอ้ หยุดหยุดไปดินแห้งเด้อ ยำดินแห้ง
หนังกำลังกรอบๆเลย กำลังพอดี ฮ้อน อืม
ไปไหนครับครับครับได้เต็มมือ ไม่ได้กินโดนอ่ะ
แซ่บอยู่
กินแต่อย่างอื่นอ่ะ
บ่ได้กินโดนแล้วครับ อืม จำน้ำหน่อยหน่อยนะ อืม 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 อืม